ดูการทำงานนะฮะ ก็จะมีนะครับตัวเครื่องรับแบงค์แล้วก็เครื่องรับเหรียญนะครับแล้วก็สวิตช์กดนะฮะ เดี๋ยวผมใส่ ใส่ธนบัตรไปนะครับ นะครับ
ยี่สิบบาท
ที่จอก็จะขึ้น จำนวนเงินแล้วก็ จะมีเสียงนะครับบอกราคา ใส่เหรียญไปมีเหรียญห้าอยู่สองเหรียญ ก็เป็นยี่สิบห้านะครับ ก็เป็นสามสิบนะครับ
สามสิบบาท
แล้วก็ ผมจะกดจ่ายนะครับ นะครับก็จะแลกเหรียญสิบออกมาเป็นสามเหรียญ นะฮะ มาดูสายนะฮะสายก็จะเป็นข้อต่อนะครับ เนี่ยครับ สามารถถอดได้นะครับด้าน Input คือด้านนี้นะครับด้าน Input ก็จะมีสาย สายสวิตช์จะเป็นสองเส้นนะครับสายเครื่องรับ รับเหรียญเป็นสามเส้น สายเครื่องรับแบงค์จะเป็นสี่เส้นนะเป็นข้อต่อคือสามารถถอดได้นะเนี่ยดึงออกเลยเนี่ย เนี่ยครับ ถอดได้ ส่วนสายด้าน output ตรงนี้ก็จะเป็นสาย hopper นะครับเป็นสองเส้น แล้วก็สายเซ็นเซอร์ สายนี้เป็นสามเส้นนะครับ ชัดเจนนะครับดึงออกได้ สายลำโพง ลำโพงก็จะเป็นแบบ ลำโพงคอมพิวเตอร์นะเพิ่มลดเสียงได้นะตัวนี้นะครับ ก็จะมีแจ็คเสียบก็เสียบเข้าตรงนี้เลย แล้วก็ จ่ายไฟเลี้ยงผ่านอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับห้ามมาต่อตรงนี้นะครับไฟเลี้ยงไม่พอนะ ให้จ่ายผ่านตัวนี้